สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะมาแบ่งปันความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความพิเศษของภาษาสวีเดนนะคะ ความพิเศษของภาษาสวีเดนที่ทำให้ภาษาสวีเดนยากกว่าภาษาไทย มีความแตกต่างจากภาษาไทยที่ทำให้พี่น้องที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ อาจจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกนะคะว่าความพิเศษของภาษาสวีเดนมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือภาษาสวีเดนมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีการผันของคำนะคะทำให้หน้าตาของคำเนี่ยหลังจากผันไปแล้วมีความหลากหลาย และในการผันของคำก็จะผันไปตามกาลเวลานั่นเองค่ะ กาลเวลาที่ว่าก็คืออดีตปัจจุบันหรืออนาคต เราจะมาดูชนิดของคำชนิดต่างๆในภาษาสวีเดนที่มีการนำมาผันนะคะ ชนิดของคำที่นำมาผันก็มีคำนาม คำกริยา และคำสรรพนามนะคะ เราจะมาดูคำนามก่อนนะคะว่าหลักการผันของเขาเป็นยังไงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือคำนามคำนั้นเราจะต้องรู้ว่าเป็นนาม en หรือนาม ett en และ ett แปลว่าหนึ่งนะคะ ทั้ง en และ ett แปลว่าหนึ่ง สิ่งที่สองก็คือเราจะต้องรู้ว่าคำนามคำนั้นมีจำนวนหน่วยกี่หน่วย ก็คือเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ สิ่งที่สามก็คือจะต้องรู้ว่ามันอยู่ในรูปเจาะจงหรือไม่เจาะจง เราจะยกตัวอย่างคำนามมาหนึ่งคำนะคะ เรามาดูคำว่าหนังสือ คำว่าหนังสือในภาษาสวีเดนก็คือ bok สิ่งที่เราจะต้องรู้ณตอนนี้ก็คือคำว่า bok หรือหนังสือเป็นนาม en นะคะ อันนี้ทุกคนต้องจำให้ได้นะ นั่นก็หมายความว่า ถ้าหนังสือหนึ่งเล่ม เราสามารถใส่คำว่า en หน้าคำว่า bok ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น en bok มันก็จะแปลว่าหนังสือหนึ่งเล่ม ถ้าหนังสือมากกว่าหนึ่งเล่ม หน้าตามันก็จะเปลี่ยนนะคะ จากเมื่อกี้ bok มันก็จะกลายมาเป็น böcker böcker ถ้าเห็นคำว่า böcker ก็แสดงว่าหนังสือเนี่ยมีจำนวนเล่มมากกว่าหนึ่งเล่มนะคะ ไม่ว่าจะกี่เล่มก็แล้วแต่ใช้คำว่า böcker เช่นหนังสือสองเล่ม två böcker ถ้าเราต้องการบอกว่าหนังสือเล่มนั้น เจาะจงเลยว่าเป็นหนังสือเล่มนั้น คำว่า bok มันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะกลายเป็น boken den där boken หนังสือเล่มนั้น ถ้าเราต้องการบอกว่าหนังสือพวกนั้น เจาะจงว่าเป็นหนังสือพวกนั้นน่ะ และหนังสือพวกนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งเล่มนะคะ De där böckerna de där böckerna หนังสือพวกนั้น สรุปก็คือจากภาษาไทยแค่คำเดียวคำว่าหนังสือ เมื่อผันออกมาในภาษาสวีเดน เราจะได้อยู่สี่คำด้วยกัน นั่นก็คือ bok böcker boken böckerna จบไปแล้วนะคะหนังสือนาม en นะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างนาม ett หนึ่งคำนะ ในภาษาไทย เราจะยกตัวอย่างคำว่าลูกหรือเด็กนะ แปลว่าลูกก็ได้เด็กก็ได้แล้วแต่บริบทนะคะ ภาษาสวีเดน แตกได้สี่คำค่ะ นั่นก็คือ barn barn barnet barnen นาม ett ก็จะง่ายนิดนึงตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองหรือหลายหน่วย เอกพจน์หรือพหูพจน์ส่วนมากหน้าตาคำจะเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ ลูกหนึ่งคนก็ barn ลูกสองคนก็ barn ลูกหรือเด็กหนึ่งคน ett barn ลูกหรือเด็กสองคน två barn หน้าตาคำว่า barn ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราเห็นคำว่า barnet sover ก็แสดงว่าเราระบุเจาะจงพูดถึงเด็กคนใดคนหนึ่งว่ากำลังนอนหลับอยู่นะคะ ถ้าเรามีลูกหลายคนและลูกของเรากำลังหลับ barnen sover เด็กๆกำลังหลับ หรือเด็กๆนอนหลับ มาถึงคำกริยาค่ะ คำกริยาก็จะมีการผันไปตามกาลเวลาอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ มันจะผันออกมาได้ ห้า ช่องนะคะ นั่นก็คือ presens infinitive preteritum supinum แล้วก็ imperative ก็ต้องอาศัยการท่องจำอีกเช่นเคยนะคะ เราจะยกตัวอย่างมาหนึ่งคำในภาษาไทยนะ แล้วดูว่าในภาษาสวีเดนมันแตกออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ คำว่าวางหรือนอน ligger ligga låg legat ligg มีทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะ ในการผันคำกริยาเพื่อนๆก็สามารถไปหาชมคลิปวิดีโอเก่าๆได้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า ligger ช่อง presens เช่นเราจะบอกว่ามันมีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ Det ligger en bok på bordet. Det ligger en bok på bordet. มันมีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ปัจจุบันนะคะ ประโยคนี้ ต่อมาเราจะมาดูประโยคที่ใช้คำว่า ligga มันจะมีหนังสือหนึ่งเล่มวางอยู่บนโต๊ะ Det ska ligga en bok på bordet. Det ska ligga en bok på bordet. มันจะมีหนังสือหนึ่งเล่มวางอยู่บนโต๊ะ อันนี้ก็อาจจะใช้ในสถานการณ์ที่เราจะเข้าไปในห้องไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่ง ครูก็จะบอกเราว่า เดี๋ยวพอเดินเข้าไปในห้องเนี่ย เธอจะเห็นว่ามันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ Det ska ligga en bok på bordet.
ต่อมาคำว่า låg อันนี้เป็นอดีตนะคะ เช่นเราจะบอกว่า หนังสือเล่มนั้นวางอยู่บนโต๊ะเมื่อวาน Den där boken låg på bordet igår. เราไม่สามารถบอกว่า Den där boken ligger på bordet igår ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันผ่านมาแล้ว ต้องใช้คำว่า låg ต่อมาถ้าเราจะบอกว่า หนังสือเล่มนั้นเคยวางอยู่บนโต๊ะก่อนหน้านี้ Den där boken har legat på bordet tidigare. คำที่สามารถใช้ได้ในประโยคนี้ก็คือคำว่า legat เท่านั้นนะคะ ใช้คู่กับคำว่า har นะ ในส่วนของคำกริยานี่เพื่อนๆอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราจะมีการใช้คำกริยาเนี่ยคือเยอะมากๆเลยค่ะ ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะ ต่อมาคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามก็จะดูจากว่าเป็นประธานหรือเป็นกรรมในประโยคนะ หรือว่าอยู่ในสถานะเป็นเจ้าของของบางสิ่งบางอย่างนะคะ และถ้าคำสรรพนามเนี่ยเป็นเจ้าของของบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะมีการผันไปตามของที่มันเป็นเจ้าของ ว่าของสิ่งนั้นที่เป็นเจ้าของเนี่ย ที่เราเป็นเจ้าของเนี่ย มันเป็นนาม en เป็นนาม ett หรือเป็นพหูพจน์ เพื่อให้เห็นภาพเรามายกตัวอย่างคำสรรพนามหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าฉันเนาะ ฉันในภาษาไทยก็คือฉัน ไม่ว่าฉันจะเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำ หรือว่าฉันจะเป็นเจ้าของของบางสิ่งบางอย่าง ฉันก็คือฉันอยู่วันยังค่ำนะในภาษาไทย แต่ในภาษาสวีเดนมันจะผันแล้วหน้าตามันจะเปลี่ยนค่ะ ฉันที่ทำหน้าที่เป็นประธาน เราจะใช้คำว่า jag แต่ถ้าฉันที่เป็นกรรมของประโยคทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ มักจะอยู่ท้ายประโยค เราก็จะใช้คำว่า mig mig และถ้าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของของบางสิ่งบางอย่างนะ ฉันอยู่ในสถานะเป็นเจ้าของ เราก็จะได้คำที่แตกออกมาสามคำนะคะ นั่นก็คือคำว่า min mitt mina ถ้าเป็น min เราจะเป็นเจ้าของของบางอย่างที่เป็นนาม en ถ้าเป็น mitt เราจะเป็นเจ้าของของบางอย่างที่เป็นนาม ett ถ้าเป็น mina เราจะเป็นเจ้าของของที่มากกว่าหนึ่งหน่วยขึ้นไปนะคะ หลายชิ้น หลายหน่วย หลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่า jag นะคะ ฉันที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะ มักจะอยู่หน้าประโยคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราใช้กันบ่อยมากๆนะคะ ตลอดเวลา เช่น ฉันคิด jag tänker ฉันทำ jag gör ฉันกิน jag äter ฉันนอน jag sover ฉันวิ่ง jag springer มาถึงคำว่า mig นะ mig ก็แปลว่าฉัน แต่ว่าทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค หรือว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เช่น Lyssna på mig ฟังฉันนะ Titta på mig มองฉันนะ Prata med mig พูดกับฉัน Förlåt mig ยกโทษให้ฉันนะ ฉันถูกยกโทษให้ Ursäkta mig ขออภัย ฉันเป็นคนขออภัย ฉันเป็นคนถูกอภัยให้นั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าของฉัน ที่ใช้คู่กับนาม en นะคะ ก็คืออะไรบางอย่างที่เป็นของฉันเนี่ย มันเป็นนาม en นะ เช่น min bok หนังสือของฉัน ถ้าเราไม่รู้ว่า bok หรือหนังสือเนี่ย เป็นนาม en หรือนาม ett แต่เราเห็นหน้าคำว่า bok มันมีคำว่า min อยู่ ก็แสดงว่า bok เป็นนาม en นะคะ Min penna ปากกาของฉัน นาม en นะ Min dotter ลูกสาวของฉัน Min son ลูกชายของฉัน Min man สามีของฉัน ต่อมา Mitt บางอย่างที่เป็นของฉันเนี่ย เป็นนาม ett นะคะ Mitt barn ลูกของฉัน barn เป็นนาม ett นะ Mitt jobb งานของฉัน jobb เป็นนาม ett Mitt kök ห้องครัวของฉัน Mitt liv ชีวิตของฉัน Mitt beslut การตัดสินใจของฉัน ต่อมา บางอย่างที่เป็นของฉันเนี่ย มีมากกว่าหนึ่งหน่วยนะคะ Mina böcker หนังสือของฉัน หนังสือหลายเล่มนะ สังเกตคำว่า böcker เป็นพหูพจน์นะคะ Mina pennor ปากกาของฉัน ปากกาหลายด้ามนะ Mina döttrar ลูกสาวของฉัน ลูกสาวหลายคนนะคะ Mina söner ลูกชายก็หลายคนนะ Mina barn ลูกๆของฉัน barn หน้าตาไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ett barn หรือ två barn ลูกหนึ่งคนหรือลูกสองคน คำว่า barn ก็ยังเป็น barn เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราเห็นคำว่า mina ไหม mina ใช้กับลูกหลายคน สอง สาม สี่ ห้า นะคะ Mina beslut การตัดสินใจของฉัน Mina val ทางเลือกของฉัน ในส่วนของคำว่า mina ของฉัน เราเป็นเจ้าของบางอย่างที่มีมากกว่าหนึ่งหน่วยขึ้นไปก็คือเป็นพหูพจน์ จะเป็นนาม en ก็ได้ นาม ett ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความพิเศษของภาษาสวีเดน การผันคำ เมื่อผันไปแล้วทำให้หน้าตาคำมีความหลากหลาย ชนิดของคำที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ที่มีการผันก็คือคำนาม คำกริยา คำสรรพนาม ยังไงก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนเช่นเคยค่ะ ในการเรียนในการฝึกภาษาสวีเดนนะคะ สะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราได้คำศัพท์เยอะ เราก็มีโอกาสที่จะสามารถพูดประติดประต่อให้เป็นประโยคได้ง่ายขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ